สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่นเซียนพันธุ์แท้งวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2567 เอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นเซียนพันธุ์แท้งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะที่ออกในปี 2568 นะคะ เป็นงวดแรกนะคะ เดือนนี้ก็คงจะออกสองครั้งนะคะ ครั้งแรกก็คือวันที่ 2 มกราคม 2568 เซียนพันธุ์แท้นี่เข้ามา 4 มา 9 นะคะ มี 41 91 45 95 เลขเด่นเซียนพันธุ์แท้ 41 91 เนาะ สมมุติว่ามา 1 เนาะ มา 1 มา 1 ก็คือตรงนี้นะคะ มี 10 11 17 31 81 91 นะคะ 19 91 นะคะ ตรงนี้นะคะ นี้เขาเรียกว่า ตรงนี้เขาว่า แนวทางเลขท้ายสองตัวรัฐบาลนะคะ ถ้ามา 1 ก็ตรงนี้นะคะ 91 เนาะ 91 เลขเด็ดมา 06 แล้วก็ 14 ขุนคลัง 8 79 นะคะ 79 เลขท้ายเนาะ เลขท้าย 9 โป้งปิดบัญชีมา8นะคะมา8ศิลามณีมา3แล้วก็มา6 6ล่างนะคะ6ล่าง ให้ที่ว่า68หรือ67เนาะเลขพศเนาะ เขาจะให้หรือไม่แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็น68เนาะ นี่ค่ะ หรือไม่ก็7นะคะนี่7667เนาะ นี่ ถ้ามา0ก็มี02 04 07ถ้ามา6ก็มี62 64 67ส่วนเลขท้ายนะคะเด่น1กับ4ส่วนมากจะเด่น6นะคะนี่ แล้วก็เด่น8เจ้าแม่ตะเคียนทองเด่น4นะคะ มี40 48เนี่ยยังติด8อยู่ มี49 08นะคะ09แล้วก็89เนาะ8มาแรงนะคะงวดนี้8มาแรง มาดูมาตามนัดนะคะมาตามนัด มา1นะคะ มาตามนัดมา1งวดที่แล้ว มาตามนัดนี่มา3เนาะออก63ออก63นะคะ ตรงนี้ก็เข้านี่ค่ะงวดที่แล้ว มา1นะคะออก21เด่น1แต่ว่าที่แน่ๆก็คือมาตามนัดเนาะ มา3แล้วก็ที่เข้านะคะเลขเด่นที่เข้า ศิลามณีนะคะ เด่น 1 เข้านะคะ ศิลามณีงวดนี้นี่ แอดก็คิดว่าคงจะเข้าเนาะ เด่น 6 นะคะ ศิลามณีเด่น 6 หรือจะเป็น 68 เนาะ 6 มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเด่นเนาะ เลขงวดนี้ 68 นะคะ เลขนี้ท่านได้แต่ไรมา บน 35 นะคะ 35 บน 35 ล่าง 49 ถ้ามา 9 ก็เป็น 91 นะคะ ตรงกับมาตามนัดเนาะ มาตามนัดนะคะนี่ 1 เลขงวดนี้ 8191 หรือไม่ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาเนาะ 481 นะคะ เลขงวดนี้มาแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเลขท้ายเนาะ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล แอดคิดว่าคงจะเข้านะคะ 841 เลขท้ายนะคะ ของเจ็ดเซียนก็ยังเด่น 4 อยู่นะคะ สรุปแล้ว เซียนพันธุ์แท้นะคะ 41 91 841 นะคะ เด่นมากที่สุดก็คือ 841 ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณานะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตาม ก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ